สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องจ๊อด เมจิกอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมา ไม่ได้มาเล่นกลนะครับ แต่ว่าจะมาสอนวิธีการเปิดขวดนะครับผม ส่วนมากแล้วเนี่ย <coughs> อ่าจะ อ่าเราจะไม่ใช้ที่เปิดขวด ส่วนมากเขาจะใช้ไฟแช็ก อ่าหรือไม่ก็ เอาขวดต่างๆนะครับ มางัดกันประมาณนี้นะครับ มางัดอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟแช็กอะไรเงี้ย แต่วันนี้ <coughs> เราจะใช้ลูกกุญแจนะครับ นี่ครับ ดอกไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราเลือกมา เปิดได้ทุกลูกครับผม อ่าวันนี้จริงๆว่าจะเปิดขวดเบียร์ให้ชมนะครับ แต่ว่า อ่า พอดีว่าช่วงนี้เข้าพรรษานะครับ ก็ พักผ่อนร่างกายพักตับบ้างนะครับ ก็เอาเป็นเป๊ปซี่แล้วกันครับผม เอาเลยครับ ในพวงกุญแจนะครับ เนี่ยครับ เอาดอกไหนก็ได้ครับ อ่า สมมติว่าเอาดอกนี้แล้วกันนะนะนะ เอาดอกนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ทำการเปิดนะครับ ให้ดูตรง อ่านี่นะครับ ตรงฝาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะฝาจีบ มันจะมีร่อง เราใช้กุญแจดอกเล็กๆนะครับ เราก็จะใช้งัดนะครับ เอาตรงนี้นะครับเนี่ย แหลมๆนะครับ ช่วงแหลมๆนี่นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ที่ผมชี้อยู่เนี่ยครับ ยัดเข้าไปในร่องนะครับ อ่า เอาอย่างนี้ครับ จะได้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ชัดไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เอางี้ก็ได้ครับเนี่ย อ่า นี่นี่นี่ เอาตรงนี้แหลมๆนี่นะ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ จะได้ดูถนัดนะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ครับ นี่นะ ที่งัด งัด งัดออกทีละจีบนะครับ นี่นะครับ งัดฝาออกทีละจีบนะครับ ทีละร่องนะครับ งัดไปไม่ต้องใช้แรงมากครับ ใช้แรงนิดๆหน่อยๆครับ เบาๆครับ อ่า งัดไปแบบนี้ครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ ง่ายๆครับผม เพื่อนๆลองเอาไปเปิดกันดูนะครับ จังหวะ พอดีเราไม่มีไฟแช็กหรือว่า ไม่มีอุปกรณ์เปิดขวดแบบอื่น แล้วก็ มีกุญแจบ้านกุญแจอะไรก็ สามารถเอาไป เปิดขวดเบียร์ขวดน้ำอัดลมได้ครับผม ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากติดตามช่องจ๊อด เมจิกด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ